สวัสดีครับผม เดี๋ยวมาเปิดราคาใหม่นะครับผม สำหรับแม่สร้อย คลิปหน้านั้นนะครับ มันราคาสูงนะครับ ก็ราคาไม่ถูกใจพี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วจะเปิดให้ราคาเบาๆนะครับ แม่นี้นะครับ แม่สร้อยสุดานะครับ เป็นสายอุทัยแท้นะครับ ผสมกับพ่อเพชรลำโขงนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ เนี่ยจะเข้ารอบที่สองนะครับผม ดูวันที่นะครับ เนี่ยมาดูวันที่ผสมนะครับ ครั้งที่หนึ่ง 15 ตุลาคมนะครับผม เนี่ยตามนี้นะครับ เป็นหมอก๊อฟผสมกับเพชรลำโขงนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ผมจะเข้ารอบที่สองนะครับ ความสูงอยู่ที่ 138 บวกนะครับ 138 บวก แบ่งให้ราคาเบาๆนะครับ ซึ่งสาเหตุนะครับผม เจ้าของควายไม่มีเวลาแล้วนะครับผม ทั้งทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเปิดแบ่งให้ราคาแบบพี่เพื่อพี่น้องนะครับ เกษตรกรนะครับ ซื้อได้ง่ายๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ให้ดู เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า เล็บเท้าให้ดูเล็บเท้านะครับ เล็บสวยนะครับ ผมเล็บสวยแล้วก็อ่างใหญ่อ่างดีนะครับ เป็นควายแม่ลูกลูกหนึ่งนะครับ ส่วนที่จะสองนี่ก็จะอยู่ในท้องหรือว่าจะติดหรือไม่ติดก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ ผ่านไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ผมผสมกับเพชรลำโขง อันนี้ก็เป็นลูกชายนะครับ ผมแม่พร้อมลูกนะครับ อันนี้เพศผู้นะครับ ผมให้เนื้อตัวมาดีนะครับ เป็นสายอุทัยแท้นะเดี๋ยวให้ดูการเดินนะครับ ผมเชื่องดีกินหญ้าเก่งนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย มาดูมา มาเดินมา ไม่รับประกันขาถกขาถอนหางดอกไม่มีนะครับ ไม่มีหางดอกขาถกขาถอนไม่มีนะครับ ผมเอาคลิปให้ดูท้ายหน่อยตากล้องให้ดูท้ายดูท้ายนะครับ น้ำนมดีนะครับ แม่นี้นี่ลูกชายเขาวัย3 เดือนนะครับ แม่รับประกันสูง138บวกนะครับ อัตลักษณ์แก้มจ้ำตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องคออ่องคอมีนะครับ ผมกำไลเท้าสี่ข้างนะครับ ผมมีครบทุกอย่างนี่ให้ดูหน้าตา ให้ดูวงเขานะครับประมาณนี้เป็นควายไร่ทุ่งไทยธานีนะครับ แต่กินหญ้าเก่งอ่างใหญ่หนาดีนะครับ ผมเอาเปิดราคานะครับ ราคานี้นะครับ เปิดให้ราคาพิเศษเลยนะครับเจ้าของไม่มีเวลา 45,000นะครับท่านไหนสนใจทักมาเลย เบอร์โทรนะครับ 098-501-6491 นะครับ โทรเข้ามาได้นะครับ ผมพูดคุยต่อรองได้เล็กๆน้อยๆนะครับ ราคานี้อาจจะรวมส่งให้นะครับ ผมโอเคครับผม สวัสดีครับ